โอ้ยมีเสาเหรอโอเคเดี๋ยวกูรีบไป
น้อง เอกสารที่พี่ให้ทำมาเสร็จหรือยัง โทรไปก็ไม่รับไลน์ก็ไม่ตอบ
พี่ เอกสารมันต้องค่อยๆทำ
คืนนี้ต้องรีบส่งมาให้พี่เลยนะ
คืนนี้ให้ไม่ได้ไม่มีทาง
เพราะมึงคนเดียวเลยนะเนี่ยทำให้ออเดอร์นี้พัง มึงรับผิดชอบไหวไหม กูไม่เข้าใจนะว่ามึงจะเอาไฟฟ้าไว้ทำไม
เอามันออก ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
แล้วถ้าเขาออกเองล่ะ
งั้นเธอตัดสินใจเลย
หนูอะรอคำนี้มานานแล้ว เดี๋ยวช่วยพี่หน่อยนะ
พี่ครับผมขอลาออกครับ
พี่เป็นคนที่อยู่มานานแล้ว เอาแบบนี้ เดี๋ยวหนูขึ้นเงินเดือนให้50%แล้วกัน ไม่ต้องออกหรอก
อ๋อจริงเหรอพี่ขอบคุณมากครับ
พี่ครับผมขอลาออก
พี่ก็เป็นคนที่อยู่มานานแล้วเหมือนกัน เอาแบบนี้ไม่ต้องออกหรอกเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้20,000
ขอบคุณครับ
น้องพี่ว่า บริษัทนี่ไม่มีอะไรทำให้พี่เรียนรู้แล้ว พี่ขอออกแล้วกัน
น่าเสียดายจังเลย พี่อยู่บริษัทนี้มานานที่สุดแล้วสิ
ใช่ไง นานสุดเลย
งั้น ขอให้โชคดีแล้วกัน พี่อนุมัติให้ออก
เฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้ดิ
ไปรับเงินเดือนไป